การหยุดยิงเนี่ยหยุดความสูญเสียนะครับการยิงเนี่ยยังไงก็เสียหายนะครับทหารเสียหายตอนนี้เช้านี้เราก็มีทหารเสียชีวิตไปอีกแล้ว3คนมันการหยุดยิงเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีกว่าการยิงต่ออยู่แล้วแต่ว่าปัญหาคือว่าหยุดยิงแบบไหนที่ไทยจะไม่เสียเปรียบผมว่าปัญหาอยู่ตรงนี้ก็คือว่าในปัญหาเรื่องดินแดนต่างๆเนี่ยนะครับที่กัมพูชาลุกลานเข้ามาลุกล้ำเข้ามาเนี่ยนะครับเราจะแก้ปัญหายังไงซึ่งตอนนี้เนี่ยผมว่าสิ่งที่กองทัพทำได้เนี่ยค่อนข้างดีก็คือว่าพยายามจะตรึงพื้นที่ที่กัมพูชาลุกล้ำเข้ามานะครับพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทตามแนวชายแดนเนี่ยพยายามจะคุมให้ได้ทั้งหมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมว่าในโจทย์ที่ฝ่ายการเมืองเซตนะครับนั่นก็คือไปเจรจาหยุดยิงตามแรงบีบของสหรัฐหรือจีนหรืออะไรต่างๆก็ตามแต่เนี่ยกองทัพก็ทำตามข้อจำกัดที่ฝ่ายรัฐบาลเป็นคนไปเซตมาว่าต้องหยุดยิงให้ได้ทีนี้หลังจากนี้จะเป็นยังไงเนี่ยผมว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำแล้วนะก็คือว่าเมื่อกัมพูชาเบี้ยวการหยุดยิงนะครับ แล้วผมไม่เชื่อด้วยจะไม่มีการเบี้ยวอีกถึงวันนี้จะมีการคุยกันแล้วว่าจะไม่เบี้ยวมีการเจรจาเรื่องของการ หยุดยิงว่าหมายถึงการไม่เคลื่อนกำลังไม่โยกย้ายกำลังไม่เติมอาวุธเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าด้วยวิธีการทางการทหารของฮุนเซนวิธีการทางการของฮุนเซนเนี่ยการโจมตีไทยอีกรอบจะมีอย่างแน่นอนนะครับฮุนเซนไม่ยอมจบเรื่องนี้แบบที่ตัวเองไม่ได้อะไรในแง่การทหารตอนนี้เนี่ยฮุนเซนคือฝ่ายแพ้ไทยนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทเนี่ยไทยได้หมดเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับปราสาทตาควายเนี่ยกองทัพเขมรพยายามยึดใช่ไหมครับแล้ว F-16 ไทยนะครับรอ31นะครับรบพิเศษเนี่ยต้องเอากำลังถมเข้าไปนะครับทิ้งระเบิดหลายร้อยปอนด์จนชนะฮุนเซนได้เพราะฉะนั้นผมว่าฮุนเซนเนี่ยเขาไม่หยุดหรอกเพราะความพ่ายแพ้ทางการทหารของเขามันจะนำไปสู่ความเสียหายทางการเมืองดังนั้นผมว่าวันนี้นะครับต่อให้มีการเจรจาของกองทัพนะครับระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพเขมรเรื่องหยุดยิงแล้วแต่รัฐบาลเนี่ยอย่าเชื่อฮุนเซนรัฐบาลต้องมีการเตรียมการในทางลับไว้ตลอดว่าถ้าฮุนเซนโจมตีไทยอีกเมื่อไหร่เนี่ยเราจะทำยังไงแล้วอย่าลืมว่าไอ้ PHL 03 ของฮุนเซนที่มีเนี่ยมันยังไม่ถูกงัดออกมาใช้เราไม่รู้ว่าณเวลานี้ขณะที่ฮุนเซนนะครับหรือกัมพูชายอมหยุดยิงนะครับเขาจะมีการเตรียมการสำหรับโจมตีไทยเมื่อไหร่อีกในอนาคต